ขั้นตอนจะทำไงเราจะทำยังไง
ถ้าเราคือเราจะเอาลูกแก้วเนี่ยค่ะไปวางไว้ตามจุดต่างๆ
อ่าฮะลูกแก้วนี้นะ
ครับอันนี้รวบรวมดวงวิญญาณดวงจิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาที่ลูกแก้วอันนี้
อ่า ครับ
แล้วก็จะเข้าพาไปเข้าพิธีที่เขาค้อนวานต่อ
อ่า
เสียชีวิตโดนปืนโดนลูกระเบิดเนี่ยเขาเสียเนี่ย
ครับ
เขาจะไม่เอาศพไปบ้านเขาจะมาเผานี่เลย
อ๋อเหรอ
ในความรู้สึกอะเหมือนมันเป็นเสียงเครื่องบินเนาะเครื่องบินหรือฮอหรืออย่างเงี้ยบินตลอดแล้วก็มีเสียงยิงเหมือนยิงสวนน่ะ
อืม อืม
ดวงวิญญาณมีไอพลังงานของความหม่น ที่เป็นคล้ายเมฆหมอกมีเรื่องขอร้องให้ช่วย
สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคืออะไรไหนเล่าให้ฟังที่ด้านนี้
มูลกลุ่มชน
เยอะเลยเหรอ
ก็เยอะประมาณนี้
400-500 อะ
โอ้400-500
สะสม
คือเข้ามามันก็เยอะไปหมดแล้วก็คือภารกิจของเราในวันนี้ค่ะก็คือปลดปล่อยใช่ไหมคะแต่ว่าดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่เขาไม่ได้พร้อมที่จะไปอ่ะ
เออ อืม อ้าว น้องเขาบอกว่า แตะแล้วเขาเห็นเหตุการณ์
แต่อยู่ที่ว่าเขาจะเล่าอะไรให้หนูฟังนะ
อ้าวผมลองผมอยากรู้อ่ะ
ตายแต่ไม่ได้ตายหมดทุกคน